ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยนี่เขาเข้าเขาเข้าเขาเข้าเข้า
วิ่งอยู่วิ่ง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  ช็อกดัด อยู่อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
One enemy remaining.
เฮ้ยพุตตี้พุตตี้พลาด
พุตตี้ลวก หกสิบห้าหกสิบห้า เฮ้ยโอ้โห
มันมี
ปืนที่ใช้เท่ด้วย
นี่
ปืนเขาเท่มากครับ
ขึ้นมาเร็วจัง ใจใช่ป่ะ
โอ้ย
Coming, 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 coming.
เยอะ
ก็โดนแฟด
เดี๋ยวพอมีอีกตัวมีเคโอ
มี jett ด้วย ดูกาลาด
เล่นเป็ดว่ะ ตายมันเล่นเป็ด อุ้ยมันถอยเฮียนี่ฉลาดดิแม่ ถอยจริงหรือเปล่า
กลางกลาง กลางกลาง อ่าร้อยสิบสามกับเจ็ดสิบสี่ฮะทั้งคู่เลย
โมหรือเปล่า
ก็ลองยิงดูสิยิงเท้าน่ะ
One enemy remaining. Spike planted.
จะชุบซื้อ
เจ๊ตัวนี้ชอบหลบหลังแบบหลังของตัวเองอะทุกตาเลยพี่
วาย
โอ้ยยิงไม่ตาย
ต้องใส่ซีมาตัว
เอช็อตสองคน โอ้ยตาบอด
เห็นไหม
อ้าว
พอบับได้
หล่อบัฟได้เลย ลองสิทีนะ
ปืนมัน มันกลับอ่ะมัน เข้าไปดูหลังนะ
อุ้ย นั่นแน่แต่มันลงมันเนียนหลบแฟลชไม่พ้นนะแซ่ ไอ้ควายจะมากงมาเก็บลูกแก้ว
เอานะพี่สมุกไม่มาแป๊บนึงสาม พี่รอก่อนแล้วกัน
หมากัดนะครับ
กัดโดนค่ะ
เดี๋ยว
หลัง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 
หลังเข้าค่ะ นกค่ะ
One enemy remaining.
ลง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 เอ้ลงเอ้ลงเอ้ลง
โอเคโอเคโอเค
ยิวเพื่อนหน่อยค่ะ
โอเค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  ยิวไหมยิงเอาดีกว่า อุ้ย
พี่นวลเอาเวชูสตัวปลอม เฮ้ยเฮ้ยมีคนแพนแล้วไอ้เหี้ย What the fuck
พระคุณเจ้า
อะไรวะน่ะ
No charges left.
ไอ้พี่ระวัง สองตัวพี่
One enemy remaining.
โลแล้ว
โคตรกากออฟสู้กูก็ไม่ได้
Outrun me.
คิดว่ากูกลัวหมามึงไหม
อย่าม่นโอ๊ยขอโทษเสียงโลก
Night night.
โอ๊ยโดนทุกอย่าง
เชนิกา
โอ๊ยตายตายสักคนนะบ้างอยากพี่ช้างตายหน่อย เออสวย
พี่ช้างตายหน่อย
Your duty is not over.
เจ้าได้ปลุกตื่นปีศาจขึ้นมาแล้ว
เอ้า what ไอ้มัน
One enemy remaining.
มันจัดนะ
ปีศาจตายหาไปแล้ว
เข้าเอเหรอเร็วไหมไอ้เข้าบีเหรอเร็วไหม
เร็วมาก
เอาเลย
เอาเร็วมาก
ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว แฟนไม่ทันแฟนไม่ทัน
ทำไมมันดูบักบักวะ
ต่อไปแฟนเพจ
เนี่ย
หลังเข้า
มีไหม
ฝั่งสู้
น่าจะไปเก็บปืน
ตายห่าอื้อหือหือหือ
Cutting their vision.
ซ้ายไม่เห็น
Feeling sight.
ควายตายหนึ่ง
ครับปอม
Our spikes down. Spike down B.
หมอจ๋าหมอจ๋า
ไม่มีหมอ
One enemy remaining.
นักวิ่งติด
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอา โอ้ย
Feeling sight. Cutting their vision.
โอ้ยแหลกอีก
พี่เลิกเซียมได้ปะ
ฮัลโหล
เออได้ยิน
ฮัลโหลฮะ
มีคนชะตาขาด
ดีไวเปอร์
มีคนชะตาขาด
ไวเปอร์มาสโมกขึ้นเหรอเออ
ไวเปอร์คือใคร อ๋อไวเปอร์ก็คือไวเปอร์ก็คือไวเปอร์ก็คือไวเปอร์
เดี๋ยว หลังยังไม่ใครมา
เก็บสี่เก็บสี่
เอ้า
อะไรเอ้าบล็อกตัวเอง
ไม่แล้วมันติดหัวผมเลยกำลังจะบิน
เฮ้ยฟันดิฟันดิเดี๋ยวกูจะยิงมันกูฟันแม่งเลยแล้วกัน มึงตาย
เฮ้ยเอ้าไม่โดนได้ไงอ่ะ
เอาหมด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 
พี่น้ำมนต์เฝ้ารอเลย กูก้าวกูตาพี่ยา ชูน้ำบัตรอยู่นั่นแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงแปลกจริงๆแล้ว
Don't resist. One enemy remaining.
โอ้โห my god เงียบจุง
เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นคืออะไร
มีคนโดนแทงหรือเปล่านะ
One enemy remaining.
เอากูเอายากกูบอกแค่นี้
จะจูจริง
ไวเปอร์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  อยู่อาร์เคดเหรอ โอเค
อันนี้โล่ง อยู่นู่น กูหมดจะทำอะไรอยู่
สามตัวเลยดักบ้านเราตัวนึง บ้านเราตัว
ขึ้นมาแล้วมั้ง
บ้านเราไม่มีแล้ว
One enemy remaining.
มีอยู่นี่หว่า
เอ้า
พูดอะไรฮะ โอ้ยหืม สวย
ท้ายไปดิ
ลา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 
Go, go, go. I'm out of here.
You're nothing. They will cower.
หมดแล้ว
อ๋อ
ตอบเรือ
ไม่เหลือเฮียอะไรแล้วตอนนี้
เหลือโอเค
Spike planted.
อันนี้
Welcome to my world.
ตัดเอ้ยไม่น่าถือมีด มีดแล้วทำไมมันกลับไปไอ้นี่วะ โอ้ยเบอร์ ทางทางทางขึ้นเอนะทางขึ้นเอนะตองเพื่อน มีตัวหนึ่ง
โอเคอยู่ tower
โอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อน
One enemy remaining.
ย่อด้วยย่อด้วย
Still in sight.
Gotta go.
Insecto. They will cower. One enemy remaining. Spike down A.
เย้จบแล้ว
Defenders win.
โอ้โหไม้
ไม่แค่สแปมเข้ามาก็ตายห่าหมดแล้วน่ะสเปกเตอร์ ระวังหลัง
You're nothing. One enemy remaining.
สวย
เอออยู่ตรงลองซีตัวหนึ่งตัวท้าย
โอเคครับ พี่จะวางเอลอง
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยมันทำไง
Planted.
ชนะแล้ว
Last player standing.
แปดวะ มึงยิงอะไรเต็มตัวกูเลยวะน่ะ
เป็กทีพีว่ะ
สองนัดแล้วครับน้อง
แฮ่
ๆสองนัดก็ให้กูไม่ได้ด้วยนะ สองนัดที่โตด้วยนะประเด็น
เอ้า ท็อปแฟกยิงกันนะดวงล้วนๆเหี้ยแล้ว
เขาแฟกยิงอย่างนี้
Feeling sight.
อืมจะเอาหัวมาดิ
พี่หนูสมองที่ยังไม่ได้ สมองได้แค่บีลิงอะ
เอาเราเดินเบามาตั้งนานเนี่ย
บ่นจังเลย
Enemy spotted B.
บีนิ่งตัว
มีมีสองคนสองคนดิ้งไปแล้วสวย
Down B. One enemy remaining.
สวย
ตอนนั้นอยู่ข้างหน้ากันละ
โอเคครับ
แพนแพนแพน
แพนแพนแพน
ซี ที
สวยพลอยมีออฟสวยพลอย
ทันทัน